เย็ดเคโบนัสเข้าแล้วนะครับสุดยอดไปเลยครับ โหก็ bet 30นะครับเอ้ยสวยหูยเย็ดเคตรงนี้190ครับ แจมครับ คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กต่ำกว่าอายุน้อยกว่า 18 ปีขึ้นไป ไม่ แนะนำให้เล่นตาม ถ้าอยากจะเล่นก็ตามมานะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ในช่องตั้น CH77 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มากับโรม่านะครับ มากับทุน 300 บาทนะครับ ไปครับ bet 15เลยครับ โอ้โห มาถึงก็บักเลยนะครับ อุ้ยเย็ดเคดอกนี้มาดิครับ หอยเต็มไปครับดอกนี้ ต่อไหมครับ แจกการนั่งอยู่ช่องแรกนะครับ ไปครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสอนวิธีไล่ bet เอานะครับ ทุนน้อยนะครับ อาจจะได้สักพันก็ พอแล้วนะครับ โอเคละ ไปยาวๆครับ ผมบอกจากคลิปที่แล้วนะครับ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่ง bet เยอะนะครับ ไล่ bet ไปก่อนนะครับ จากน้อยไปสูงนะครับ โอ้โห มาสิ นี่เรากด โทโบเลยนะครับ ถ้าใช้แล้วมันกดธรรมดา มันไม่ฟันไม่ค่อยแตกก็ลองเปลี่ยนใช้โทโบได้นะครับ ไปอัพ10 ทีนะครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยสบายอะ จัดการมาครับข้างบน จัดการไม่มาครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องใจร้อนนะครับ อุ้ย มาสิ องุ่น องุ่นไม่มานะครับ ช่องกลางบนนะครับ โหผมบอกหลายคลิปแล้วไม่เห็นมีคนคอมเมนต์เลยนะครับ ใครคอมเมนต์เป็นคนแรกนะครับ ได้รับเครดิตฟรีเลยนะครับ อุ้ยตัวนี้ หอยนะลงมาช่อง3นะ ตรงกลางนะครับ โอ้ตรงนี้ก็70นะครับ ไปครับ ตอนไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็โอเคแล้วที่ผมบอกตั้งหลายคลิปแล้วนะครับ ช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มเงี้ย ผมว่าโอเคนะเข้าโบนัสง่ายนะครับ ผู้จัดการเต็มไหมเนี่ยตรงนี้ เอ๋ไม่ใช่ตรงนี้สุดยอดครับ องุ่นน่าจะเต็มอีกนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ ลดด้วยนะครับ <laughs> ลดไป50ไปครับ ไป10 ทีครับ โทโบนะครับ องุ่นเต็มไปตรงนี้ สวย ฟรีไหม free spin ไหมเอ่ย โอ้โห ไม่ไม้ผมนะครับ ไม่เป็นไรครับ อุ้ย ตรงนี้ มาเดียว ขวานะครับ ได้ ต่อไหมเอ่ย ไปครับ ยาวไปไปฮะ <laughs> ยาวไป เอ้ย อย่าเอาสิลูก อุ้ย หอยมาดิ มันน่ามีต่อนะ มันน่าจะมีเจอกันนะ ช่องล่าง อย่างนั้นได้ขวานต่อ เผื่อเข้า free spin นะครับ ดอกเมื่อกี้ เสียดาย โอ้โหว้าวไปเลยครับ <laughs> มันจะว่าวอะไรกันนะกันนะอุ้ยหอยนะ มาหอยมันต้องมานะครับช่อง3มาไหม เฮ้ไม่มานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับขออภัย เจอกันมาไหมช่อง3เอ้ยมา ขวานมันต้องมานะครับช่องแรก เฮ้ยสวยต่อไหม แจมครับแจม อีกไหมสวยองุ่นต่อ เขา free spin แล้วนะครับอุ้ย ต่ออีกไหม20หน่อยเดียวนะองุ่นไม่มาให้ผมนะโอ้ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ10 free spin นะครับไปลุ้นกันครับเป็น15 บาทนะครับ ขอฝันแบบดอกหนักๆนี่ผมพอเลยนะ กำไรสัก 10% ของเงินทุนแล้วก็พอแล้วครับ ไม่โลภนะครับ โลภมากครับ ทะเลหายนะครับ <laughs> โอ้โห เต็มไปตรงนี้ น่ามาต่อนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นยัง ขึ้นมา300แล้วแหละ เท่าทุนนะเท่าทุนนะครับอุ้ย ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าเสียนะครับ <laughs> ไปครับกดไปครับ เพิ่มนะครับ เบ็ด30เลยครับ โรโบ10 ทีนะครับ ผมบอกแล้วห้ามเบ็ดตายตัวนะครับ ลองไปใช้ดูได้ครับถ้าเบ็ดตายตัวผมบอกว่าระบบ AI มันจับได้มันไม่ให้เราแตกนะครับ ลองไล่เบ็ดให้ระบบ AI มันจับไม่ได้ครับ รับประกันเลยครับว่าบวกแน่ครับ เจ็ดเฮ้โบนัสเข้าแล้วนะครับสุดยอดไปดิครับ โหก็เป็น30นะครับ อุ้ยฝานดอกหนึ่งดับคู่นี่โอ้โหบันเทิงเลยครับ ดูดิว่ากำไรหรือไม่กำไร <laughs> ไปครับซ้ายครับโอ้โหมาถึงก็เปิดโล่เลยนะครับ เปิดได้ดีมากเลยนะ <laughs> ไปครับเลย2ทีครับโอ้โหโล่นะ โล่ล้วนๆนะครับ จะบอกว่าโล่หมดนะ <laughs> ให้เลยนะให้เลยนะตรงนี้ โอ้โหแม่งโล่หมดจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรครับก็กำไรครับ270นะครับตรงนี้ ไม่ได้ฟันเลยครับติดโล่เต็มเลยนะ ไปครับเหลืออีก5โทโบนะครับ เดี๋ยวเราก็กดให้มันหมดนะครับ รอมาก่อนรอมาก่อน เราอย่าเพิ่งไปรีบนะครับ ไปครับ สวย มาดีครับตรงนี้50ต่อไหม อีก4ทีนะมา โทโบมาสักที ฟันหนักๆเลยอะ ผมพอเลยนะ เอ้ย ยังหุ่นมา เจอกันมันต้องมาช่องแรกใช่ไหมครับ โอ้โห คิดว่ามาช่องแรกนะ ตามท้องเรื่องเลยครับ ไป คือ ว้าวไปนะครับ มันว้าวดีจริงๆนะ เอ้ย สวย หูย เย็ดเข้ตรงนี้ 190 ครับ แจมครับ ไม่รู้ว่ามองไม่ทันนะว่าอะไรอะ น่าจะวายกับ ไอ้โลบอะครับ มันไม่ทันจริงๆนะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอ้โห ว้าวนะ ไปครับ ขึ้นไปครับ 45 ครับ กดโทโบไปเลยนะครับ องุ่นมาแล้วต้องช่องแรก โอ้โห มาครับ สวยครับ ต่อไหม ไม่ยอมต่อนะ เบส 45 นะเนี่ย มันต้องมาแล้วนะครับ บ๊อบ บ๊อบสักที โอ้โห ก็ยังดีครับ ใช่ไหม <laughs> ว่าไงต่อไหม สวย โอ้ย องุ่นเต็มครับรอบนี้ ไต่มาเลยครับรอบนี้ สุดยอดครับ กำไร135นะครับ ไปครับ ขึ้น600นะครับ จากทุน300นะครับ อุ้ย สวย เช็คกันต่อ แล้วก็ได้หอยต่อ แล้วก็มีต่ออีกไหมครับ ขวานมาแล้วช่องแรกเนี่ย มันไม่ยอมมานะครับ ไปครับ ผมว่าเอากำไรสัก 1,100เนี่ย ผมว่าพอดีกว่า เล่นมีดีบิกนะครับ ตั้งเป้าดีกว่านะครับ แนะนำเลยนะครับ มงกุฎ เอ้ย มงกุฎ หอยจะมาแล้วหอยเนี่ย เอ้ย ตรงนี้90 สุดๆนะครับ ไปครับ ยาวๆนะครับ ใครนะครับ ใครดูคลิปผมแล้ว คอมเมนต์เป็นคนแรกนะครับ เดี๋ยวผมแจกเครดิตฟรีนะครับ เห็นเป็นคนแรกนะครับ รีบๆ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอ้ย 700แล้วนะครับ อุ้ย หอยไปที่90ตรงนี้ ส่งตัวต่อ องุ่นต้องมาแล้วนะครับ สวย องุ่นมาครับ ฟรีไหมครับ เฮ้ย ฟรีนะครับ ต่อไหม โอ้โห พยายามต่อนะครับ โห เข้า2ตานะครับ เราเมื่อกี้ก็5 free spin รอบนี้ก็4 free spin นะครับ พอแล้ว ไม่หวังโบนัสก็ได้ครับ หวัง free spin แล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ 195 นะครับ บวกสัก 400 ผมพอเลยอะ ผมตั้งเป้าไว้ 1,100 ครับ ผมรับประกันเลย คุณตั้งเป้าผ่าน คุณตั้งเป้าอะ ยังไงคุณก็บวกอยู่ดีครับ ถ้าคุณเล่นคุณไม่ตั้งเป้าอะ มีหมดก็หมดนะครับ โอ้โหว้าวนะครับ ใครที่ยังไม่มี ไม่รู้ว่าเป็นแนวทางไล่เบ็ดยังไงก็ ลองมาดู ติดตามช่องผมไว้นะครับผมก็มีรีวิวไล่เบ็ด ให้นะครับ คือใครต้องการสูตรนะครับก็มีให้นะครับ สูตรฟรีครับ ไม่มีการเติมนะครับ อุ้ยขึ้นพันแล้วนะครับพอดีกว่าไหมมาตัดเศษหน่อยนะครับตัดเศษหน่อย อุ้ยสวย เดี๋ยวบอกตัดเศษเขาดีนะเนี่ย เฮ้ยชิบหายเฮ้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 ย ลืมหยุดครับ ผ่านไหมเนี่ย อุ้ยสวยสวยครับต่อครับ ยังมีเศษอยู่นะครับ ยังไงก็กำไรนะครับ เออสวยครับตอนนี้ อุ้ย45สวยขวานต่อฟรีไหม มันก็ฟรีนะครับ พอดีกว่านะครับ เนี่ย ลืมกดนะไม่เป็นไรฮะ โอเคครับพอได้ครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็รีวิว ไล่เบ็ดเอานะครับจากทุนหลักร้อยปั้นหลักพันเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมาพบ EP ใหม่หน้านะครับสวัสดีครับ
Room. Felt the tension build. This night has only just begun. So here.